Hi, my student. Okay, the okay today for Friday, right? Okay, the last hour we are meet this week. โอเคนะคะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ วันนี้เป็นคาบสุดท้ายนะคะ ที่เราจะมาเจอกันนะคะ คาบนี้ที่เชื่อจะต่อจากคาบที่แล้วก็คือ คาบที่แล้ว adverb ใช่ไหมอ่ะ คาบนี้จะเรียนกับ conjunction โอเค What does it mean conjunction อ่ะ conjunction คืออะไร เรามาดูกัน โอเค we are looking about conjunction, right? เรามาดูกันว่า conjunction คืออะไรอ่ะ conjunction ก็คือคำสันธาน คำสันธาน ก็คือคำที่ใช้เชื่อมคำวลีหรือประโยค เช่น and but or so ถ้าพูดถึงคำว่าคำสันธานหนูอาจจะทางการเกินไปหนูอาจจะไม่เข้าใจ ถ้าภาษาชาวบ้านง่ายๆ คือคำเชื่อมต่อ มันมีหน้าที่อะไรก็คือมันมีหน้าที่ ก็คือมันมีประโยคที่หนึ่งประโยคที่สองใช่ไหมและด้วยความที่มันเป็นสองประโยค มันต้องมี แล้วก็ conjunction ตัวนี้มันทำหน้าที่ก็คือเชื่อมประโยคให้ประโยคสองประโยคนี้มันลิงก์กัน มัน connect กันเพื่อจะให้ไปประโยคต่อ สาม สี่ ห้า หก ได้นะคะ หนูพอจะนึกภาพออกแล้วใช่ไหมและทีนี้พอหนูนึกภาพออกเลยใช่ไหมว่า conjunction คืออะไรเรามาดูตัวอย่างกันนะคะลูก ว่าตัวอย่าง conjunction มีอะไรกัน มีอะไรบ้าง โอเค let's go อ่ะมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างวันนี้นะคะลูก ตัวอย่างแรก หนูดูนะ I can run fast but I cannot swim fast. อ่ะ ฉันสามารถวิ่งได้เร็วแต่ฉันไม่สามารถว่ายน้ำได้ อ่ะหนูสังเกตนะลูกในในประโยคนี้ อะไรเอ่ยที่มันเป็น อ่ะ ถ้าหนูดูภาษาไทยหนูคิดว่าตัวไหน ที่มันเป็น มันเป็นการเอาประโยคสองประโยคมาต่อกัน เพื่อให้มันเป็นประโยคเดียว โอเค correct ถูกต้องคำว่าแต่อ่าภาษาอังกฤษคำว่า but เห็นไหม มันมีหน้าที่เอาสองประโยคมารวมกันอ่ะพอมันอยู่ในประโยคเดียวกันแล้วมันทำให้ประโยคนั้น มันเป็นประโยคเดียวแล้วก็พอเราฟังอ๋อแทนที่เราจะเขียนเป็นสองประโยคใช่ไหม เราก็ทำให้มันเป็นประโยคได้ เพราะมันคือเป็นคำเอาไว้เชื่อมต่อกันถูกไหมอ่าฉันสามารถวิ่งได้เพราะไอฉันสามารถวิ่งได้เร็วแต่ฉันไม่สามารถว่ายน้ำได้อ่าตัวอย่างต่อมาอ่า please come here and sit down กรุณามากรุณามาตรงนี้และนั่งลงอ่ะหนูเห็นคำว่า and ไหมอ่า and ตัวนี้แหละ อันนี้นะคะ and ตัวนี้นะลูกที่มันเป็น conjunction เอาไว้เชื่อมประโยคนะคะ เอาต่อมา the uh, the last for example for uh, conjunction is do you like cat or dog อ่าคุณชอบแมวหรือหมา ก็คือหนูคำว่า or ไหม or ไหมมันเป็นการที่ให้สองอย่างที่เราให้เลือก มันก็มีหน้าที่ที่ว่าเอาสองอย่างนี้ ก็คือให้เลือกว่าจะเอาแมวหรือหมา แทนที่เราจะเขียนเป็นสองประโยคเราก็ทำให้เป็นประโยคเดียวกันถูกต้องไหมคะอาอยากให้หนูสังเกตนะลูกนะ โอเค ประโยคนี้เชื่อไม่ได้ straight ไว้นะ ก็คืออ่ะประโยคนี้คำว่า but อ่ะแต่เห็นไหมมันสามารถเอาลิงก์ประโยคสองประโยคมารวมกันได้คำว่า and ก็เหมือนกันนะ ต่อมาก็คำว่า or อ่ะทีนี้วันนี้teacher จะลองให้พวกหนูลองทำอ่าเขาเรียกว่าลองฝึกดูกันนะ โอเค พอเรารู้แล้วใช่ไหมว่า verb คืออะไร adverb คืออะไร แล้วก็ conjunction คืออะไรอ่า verb ก็คืออะไร teacher จะสรุปให้ฟังนะ ก่อนที่เราจะมาทำอ่าแบบฝึกกันนะคะลูก อ่ะ verb ก็คือกริยานะลูก คือกริยา กริยาแท้ก็คือกริยาที่เรากระทำนั่นเองนะคะ ต่อมา adverb คืออะไร adverb ก็คือคำคุณศัพท์ ก็คือคำที่เอาไว้ขยาย ขยายอะไร ขยายกริยานั่นเอง ต่อมา conjunction conjunction คืออะไร ก็คือคำคำอะไร คำเชื่อมต่อ หรือว่าคำสันธานนั่นเอง ทีนี้หนูรู้แล้วใช่ไหม แล้ว teacher จะลองให้หนูมาฝึกกันนะลูกนะว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า อันนี้ แปดคำนี้หนูดูลองซิว่า I let practice เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละประโยคนี้คืออะไร อ่า ข้อหนึ่ง อันนี้teacher ไม่บอกนะ teacher จะอ่านให้หนูฟัง อ่า teacher จะอ่านว่าคำนี้มาอ่านอะไรแปลว่าอะไร แล้วหนูก็แล้วหนูก็ใส่นะคะว่า เออ ข้อหนึ่ง eat มันเป็นคำนามนะ มันเป็นกริยานะ อ่า แบบนี้หนูทำได้ไหม โอเค I hope so you can do it right teacher หวังว่าหนูจะทำได้นะ อ่ะ มาดูกันคำแรก คำว่า eat อ่ะ เป็นคำอะไรเอ่ย อ่ะ teacher ไม่รู้ หนูต้องทำเอง Second run อ่า เติมเองนะ เป็นอะไรเอ่ยกริยาไหม ไม่รู้ตอบเองนะ And the third or หรือ อ่า number four please number five first หรือว่า fast นะลูกนะ number six slowly number seven yesterday number eight today อ่า เดี๋ยวหนูเอา อันนี้นะ หนูไปฝึกเดี๋ยวหนูทำไปในสมุดได้นะคะ โอเค วันนี้teacher อาทิตย์นี้ก็จบคาบสอนในตาแค่นี้นะลูกนะ I hope so you learn and preview about the verb adverb and conjunction for the for you practice you right okay we are uh, we are meet uh, maybe two weeks ago right okay see you more time bye bye.